สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราจะมาเล่น Brook Tower สอง Obby ไป มา โอเคกระโดดกระโดด นี่เราเล่นจนเคยชินด่านแล้วว่าแบบ ไม่ชนะสักทีอะยาก เห็นไหมตาขำเลย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกอุ้ยมันมีนับด้วยอ่ะ เราจะไม่ใช้ทางโกงนะ เราจะไม่ใช้ทางโกง อันนี้มันง่ายเกินอะดูดิ คนเขาไม่เสียเวลากับตรงนี้หรอก อุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มันมาแล้ว เราจะใช้นี้ วิสั่นสั่น อะไรสั่นอ่ะ วิรีบรีบหนีละรีบหนีละ มันสั่นอะไรอ่ะ รีบหนีรีบหนีเข้าค่ะ อุ้ย มีคน อ่ะไม่เห็นนะว่าหน้าเป็นไรอ่ะแต่แบบ เฮ้ย เกือบ ตอนแรกเราก็งงว่าเล่นไงแต่แบบ รู้แล้ว อืม เบอร์เกอร์พิซซ่าเบอร์เกอร์ ใครไม่รู้นี่คือแบบ อิโมจินี้ก็น่าจะเป็นเบอร์เกอร์อยู่แล้ว นี่กระโดดกระโดด เราจะต้องชนะถ้าเกิดไม่ชนะก็ไม่หยุดคลิปนี้ อะไร แล้วเราหัวร้อนเนี่ย อุ้ยเกือบตายอ่ะ เราจะไม่ใช้ทางโกงอย่างเด็ดขาดอุ้ยเราเคยมาตรงนี้แล้วนี่ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว วัน เต้นตลอดเวลาไม่ได้ นี่อุ้ยเราเต้นอ่ะเราเต้นเราเต้น อันนี้คืออะไร เต้นสามครั้ง Dance Party สามเฮ้ย หยุดแล้วหยุดแล้ว โอเค เราจะไม่ใช้ทางนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ทางโกงแต่แบบ เป็น เราต้องกดนี้แบบถ้าเกิดใครหลงกลนี่คือแบบ สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า นี่เราไม่หลงกล อันนี้เรามาถึงนี่แล้วนะ แล้วเราไม่รู้เราชนะหรือเปล่า จำไม่ได้ อ๋อให้รีบก่อนไง เราตกก่อน อ๋อไม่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  ไม่ตกเลยอะ สนุก เกมนี้สนุก มี Brook Tower หนึ่งนะ แต่แบบยังไม่ได้เล่น หกห้าสี่สามสอง อุ้ยอุ้ยน่ากลัว
เหมือนวันนั้นเทสเลือกเกมเลยอะ
วะ
เมื่อกี้
เวนอะไร แบท อุ้ยจะฆ่ากันได้อยู่ เราได้แบทอะ นี่เป็นไงเป็นไง ฉันได้แบทเหรอ
เบสบอล กระโดดอืม
นี่ อุ้ยเราใกล้ถึงแล้ว ถ้าเกิดเราตายเพราะคนตรงนี้ แล้วคงได้เท่าไหร่อ่ะ หกบวกสองคูณสาม
หกบวกสองก็ได้แปด แปดคูณสามก็ได้เออ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน เออหกบวกสองได้แปดใช่ไหม คูณสามก็เท่ากับยี่สิบสี่เออ แต่ทำไมมันไม่มี
อันนี้โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออรู้สึกเหมือนเกมนี้ แบบ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อจะได้ยากๆไงไม่จะใช่ ไม่หล่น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  เมื่อกี้หล่นน่ะ ดีนะ ไม่ไม่ใช้ทางลัดดีกว่า แบบนี้ ไม่ได้ไง หนีแล้ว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 หนี ไม่ ไหนได้แล้วเรามาสำรวจที่นี่ดีกว่า เราอยากรู้ว่ามันนั่งได้ไหมมันนั่งได้อย่างเดียว มันวาดไม่ได้ น้องผู้หญิง เหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะเหมือนเลย เหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เออแล้วสนามบอลหายไปไหน เหมือนเป๊ะเลย เราไปดูห้อง ไม่มีอาจารย์ มันก็ไม่มีอยู่แล้ว จริงๆแล้วห้องนี้มันเป็นอันนี้ไม่ใช่หรอ ห้องนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เปิดได้ด้วยกด กดได้ ห้องนี้มันเป็นห้องแม่บ้านไม่ใช่หรอ แต่ช่างเถอะดูดิอันนี้คืออะไร มีแต่คนดูหนีดให้ งงนะน่างง ทำไมเขาดูหนีด น้ำเป็ดน้อยใส่ชุดเมดอิว ไม่ได้อิวหรอก น่ารักดี มันมาเลยเว้ย มาเลยเว้ย ไม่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 เออ ตาย ตายเลย โอ้โห ไม่เจ็บหรอนะ อันนี้ฉันมีบาเรีย โอเค ไปกันต่อ ยังไม่ตายหรอก ยังไม่ตาย คุณพี่ โห ยาก คราวนี้ฉันจะลองใช้ทางลัดอย่างเดียวแหละ จะดูกันว่าจะรอดหรือร่วง หรือว่าไม่รอด นี่คือทางลัดนะคะ เออ ตอนแรกเราก็ใช้ทางลัด ตอนแรกก็นึกว่า เออเส้นขาวๆตรงขอบขอบอันเนี้ย มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ไม่รู้อะ มันเป็นเลเซอร์อะ แต่ว่ามันไม่ อ๋อ อันนี้มีกระจกด้วย อ๋อ ถึงว่าล่ะ เซลฟี่ เซลฟี่ค่ะ มืดอะดูดิ มืดอะ มืดอะมองไม่เห็นอะไรเลยอะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะกลัว เบอร์เกอร์ มืดอะ โอเค หายมืดละ นี่แบบ professional ชอบบ๊อบบี้จริงๆแล้ว ชอบ เอาใหม่ เราจะไม่ rage quit นะคะ คราวนี้คือจะตั้งใจละ ไม่ไม่เล่นแบบไม่เล่นแบบโกงอะ หมายถึงก็เล่นแบบโกงอะแต่ตั้งใจดูแบบระแวง เยอะหน่อย คนนี้ขาใหญ่ ขาใหญ่กว่าเราอีกอะ ก็จริงนะ เขาชอบทำขาใหญ่ทุกคนเลย โอ้ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ยังทำเลย โล โลโล โล อะไรอะโฟลทำอะไรอะ โอ้ย โห เลือดลดกันปะเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ขอร้องขอร้องผิดไปแล้วผิดไปแล้วผิดไปแล้ว ตายเว้ย ห้าโมงยังอ่ะ โอเค ผู้หญิงคนนี้ ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว ของนี้ไม่ตาย เราจะใช้โกงของโกงของโกงของโกง นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยเมื่อกี้เกือบ โกงของโกงของโกง ไม่ โอ้ วิแต่ก็ดีนะ วิได้อ่ะ นี่คือโกงของโกงอะค่ะ ไม่ได้โกงหรอก แค่แบบ tricks and tricks triple cheese อุ้ยอยากกิน triple cheese เลย เป็นไง เป็นไง เทพนะเราอ่ะ นี่ชมตัวเองได้เอง ดูซิว่าจะได้อะไรครั้งนี้ อีกนานอ่ะกว่าจะไปอีกจุดเซฟหนึ่ง ทีหลังพอจะใกล้อะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปในนั้น Warning ใช่ค่ะ warning Head mode อะไรอะ Head montis อะไรอะ
Head Monster
Head
กำลังมาอยากลองกิน
เป็นหน้าแปลกๆโอเค
อืม
ไปกันต่อ นี่คือการชนะคือยิ่งใหญ่มาก Head mon Head monster นี่เป็นไง เบอร์เกอร์อยู่แล้วล่ะ ใครๆก็รู้ อะไรอ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ เรากระโดดมันมีบาเรีย พอโดนบาเรียนิดนึงเองอ่ะ โหดร้ายกับฉันจังเลย ห้ามหล่นเด็ดขาด แบบเด็ดขาด หรือว่าเราจะเล่น เอ่อ Brook Tower หนึ่งอะ Warning อีกแล้ว Tornado ว้าย Tornado มาอีกแล้ว Tornado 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 ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Tornado Tornado ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเข้าทันก่อน นี่เป็นไงเป็นไงเร็วไปล่ะ ไหนดูสิ ไหนทอร์เนโด มาช้าเกินไปอะค่ะ โหทอร์เนโดนี่เงียบ สนั่นมาก ไปละ ทอร์เนโดแล้วทอร์เนโดแหละ ห้าห้าห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าเอ็ดห้าสี่ เก้าสิบแปด สี่ โอ้ยมีบาเรียอีกแล้ว โอ้ยบาเรีย ทำไมครั้งนี้เขาไม่ให้เรา หัวร้อนนะเนี่ยหัวร้อน จะให้เราเล่นดีๆ ไหม งั้นต่อพักสองเดือนหน้า บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย อยากมาก
กดเลย อืม